สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนอาชีพ Abyss Chaser กันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับ เทปทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษมีทั้งแบบบัตรเติมเงินและเติมผ่าน ยู ไอ ดี ทั้งเกม พี ซี และมือถือท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสำหรับ Abyss Chaser นะครับผมคุณต้องเป็น Shadow Chaser นะครับผมเลเวลสองร้อย job เจ็ดสิบ อัพ point ให้หมดนะครับผม point skill นะอัพให้หมดนะครับผมแล้วก็ต้องเตรียมวัตถุดิบมาสองอย่างก็คือตัว Crystal of Darkness นะผมจำนวนห้าอันนะครับผมแล้วก็ตัว Dark Piece จำนวนยี่สิบอันนะครับผมตัว Crystal of Darkness เนี่ยหาได้จากตัวพวกลูกน้องของซาตานมอลล็อกอะนะครับอ่านี่พวก Incarnation ทั้งหลายอ่ะนี่พวกนี้นะครับผมว้าไปตีได้เลยนะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัว Dark Piece นะผมหาได้จาก Twin Caput นะครับผมอ่านี่เดี๋ยว search ให้ดู ตัวนี้นะครับผมนี่เลย Twin Caput นะครับผมก็สามารถเข้าไปล่ากันได้นะครับใช้ Dark Crystal ห้า Dark Piece ยี่สิบนะครับผมอ่ะแล้วก็ในการเริ่ม quest นะครับผมก็ไปที่เมืองราเชลกันก่อนนะครับไป warp warp มาเลยเมื่อมาถึงเมืองราเชลนะครับผมให้มาที่น้ำพุตรงกลางเมืองนะครับจากนั้นเนี่ยออกขวามานะครับผมกระดึบกระดึบออกขวามานะครับ แล้วก็เข้าไปในบ้านนะครับผมบ้านอยู่นี่นี่เข้าไปเลยเข้ามาปุ๊บนะครับผมคุย เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับอ่ะก็บอกว่าเอ้ยเราต้องการเปลี่ยนเป็น Abyss Chaser นะ เขาก็จะให้เราออกไปคุยต่อนะครับผมอ่ะจากนั้นนะครับผมไปที่มุมซ้ายล่างของเมืองราเชลนะครับมุมซ้ายสุดเลยนะครับเดินมาถึงมุมซ้ายสุดนะครับผมจะเจอเด็กผู้หญิงชื่อว่าจูลี่นะครับผมก็กดคุยกับเขานะครับจากนั้นนะครับผมให้ไป map เวิร์นฟิลศูนย์สองนะครับผมอยู่ด้านล่างเมืองนะครับผมอ่ะเวิร์นฟิลศูนย์สองนะครับผมวิ่งลงมานะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นจุดเหลืองๆด้านซ้ายมือไหมครับผมซ้ายมือล่างอ่ะนะครับผมเราก็ วิ่งไปเลยครับโอ้โหของดีนะครับผมวิ่งทีเดียวถึงเลย คือวิ่งมาแถวๆด้านล่างแล้วเดินขึ้นสะพานนั่นละกันเพราะว่ามันคงลงช่องนั้นยากนะครับอ่ะเดินขึ้นมานะครับผมไปเจอกับจุดเหลืองๆนะครับโอ้โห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 เต็มเต็ม แป๊บแป๊บแป๊บเคลียร์ อ่ะคุยกับเขานะครับผมนี่เลยเขาก็จะมี dialogue ขึ้นมานะครับหลังจากสองคนนี้หายไปนะครับผมกดคุยกับหลุมตรงนี้นะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเมื่อคุยกับหลุมเสร็จนะครับผมให้กลับเข้าเมืองราเชลกลับไปนะครับกลับเข้าไปคุยกับตัว เอ็น พี ซี เริ่ม quest นะครับผมที่บ้านในราเชลเหมือนเดิมนะฮะกลับมาคุยกับเขาอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็คุยอีกทีนึงนะครับเขาก็จะให้ไปหาดูมุกนะครับผมดูมดูมเค <laughs> ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะครับผมอ่ะดูมเคเนี่ยเขาจะอยู่ field ศูนย์ห้านะครับผมซึ่ง field ศูนย์ห้าเนี่ยมันไม่มี warp ได้ใช่ไหมเราต้องไปเองนะครับผมก็ ให้ warp จากเมืองราเชลไปเมืองเวิร์นนะครับก็ใช้ teleport เนี่ยแหละปึ๊บกดคุยนะครับผมบันทึก warp นะครับไปเมืองเวิร์นนะครับโอเคเมื่อมาถึงเวิร์นนะครับผมก็ไปที่ warp ด้านบนเลยนะฮะออกมาปุ๊บนะครับผมก็เดินขึ้นมาอีกนะฮะเดินเดินตามทางมานะครับผมปึ๊บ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  เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนะครับมันก็จะมาโผล่แบบนี้ใช่ไหมครับผมเราก็เดินออก warp แดงด้านซ้ายมือก่อนนะครับผม คือบางทีมันสุ่มอ่ะมันไม่ได้ map field ศูนย์ห้านะครับผมก็ต้องมาทางธรรมดาเอานะครับ แล้วเราก็ไปตรง warp ด้านล่างนะครับผมนี่มาแมกมาลิงแล้วก็ warp ล่างเอาก็ได้นะครับมันเป็นอีกทางหนึ่งนี่ปุ๊บเข้าไปเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น V Field ศูนย์ห้า แล้วนะครับผมไปตรงที่จุดเหลืองๆมุมขวาล่างนะครับผมมุมขวาล่าง อ่ะเดินยาวๆเลยนะครับโอเคเลี้ยวเข้ามานะครับผม ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น Instant Dungeon นะครับผมก็ทำการสร้างปาร์ตี้ซะนะครับข้างในนี้เนี่ยจะให้มีสู้นิดหน่อยแต่ว่ามอนมันไม่ค่อยเก่งหรอกนะครับผมก็กดคุยได้เลยนะครับผมฟึบฟึบฟึบเปิด Instant Dungeon นะครับกดเข้าดันนะครับผมเข้าสู่ Abyss Mansion นะฮะโอเคเมื่อเข้ามาเสร็จปุ๊บคุยกับดูมนะครับหลังจาก เอ็น พี ซี หายไปนะครับผมก็เดินเลาะซ้ายออกมาแบบนี้เลยนะครับผมปึ๊บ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  อ่าเดินเลาะมานะครับผม คุณจะเจอกาบชาโดตรงนี้นะครับผมกดคุยนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเริ่มสู้แล้วนะครับมอนมันไม่เก่งนะไม่ต้องห่วงนะครับผมของน้อยๆก็ไหวนะฮะกดคุยกับชาโดนะครับผมฟึบ เขาก็จะให้เราสู้แล้วนะครับผม โดนสิงล่างนะครับกิโยน้อย ยิงเข้าไปครับผม เรียบร้อยนะครับผมแล้วเราก็คุยกับ Shadow อีกหนึ่งครั้งนะครับอ่าคุยกับ Shadow นะครับผมปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนอาชีพเราครับเป็น Abyss Chaser แล้วนะครับผมจากนั้นเนี่ยคุยกับดูมเพื่อออกจากดันนะครับผมเรียบร้อยปิด dungeon นะครับผมแค่นี้นะครับผมเราก็จะเป็น Abyss Chaser สุดเท่แล้วนะครับผมเป็นไง อาชีพ Class สี่นี่เปลี่ยนง่ายทุกคนนะครับผม ก็บอกได้เลยว่าชิวๆนะฮะนี่แหละครับใครอยากมาเป็นอาชีพก็สามารถดูคลิป Kamonway ได้เลยนะครับเรามีอีกหลายอาชีพนะครับผมที่เราจะเล่นตามมานะฮะ โอเคครับวันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ